สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love เซิร์ฟเวอร์คนวันนี้เราก็จะมาแนะนำรายละเอียดในแพ็ค Tear of Guardian นะครับนั่นก็คือในส่วนของ rune ใหม่นั่นเอง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะ ในส่วนสล็อตของ rune ใหม่นั้น มันก็จะเพิ่ม รายละเอียดจากของเดิมนะ ซึ่งทุกคนก็สามารถเข้ามาดูได้ที่แผง rune เหมือนเดิมนะครับ โดยสล็อตใหม่นั้นมันก็จะเพิ่มใหม่มาทั้งหมด 3 สล็อตด้วยกันนะ ซึ่ง 3 สล็อตนี้ จะ ใส่ได้นะครับเฉพาะ rune ใหม่เท่านั้นนะ เมื่อทุกคนได้รู้รายละเอียดของสล็อต rune ใหม่ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูในส่วนเพิ่มเติมก็คือการหา rune เอาไปใส่ในสล็อตนั่นเอง สำหรับ rune ใหม่นั้น ผู้เล่นก็จะได้รับรางวัลจาก dungeon ใหม่ นั่นก็คือ dungeon เรือเหาะนั่นเอง ซึ่ง dungeon เรือเหาะนี้ก็จะมีทั้งระดับง่ายและยาก ซึ่งแต่ละระดับก็จะมีการ แบ่งด่านนะครับ สูงสุดถึง 15 ด่านด้วยกันนะ เมื่อเรา สามารถผ่าน ด่านเหล่านี้ได้แล้วนะเราก็จะได้รับรางวัล เป็นรูนมานะครับ ซึ่ง เมื่อได้มาแล้วนะ เราก็ เอาไปใส่ในสล็อต ที่เราบอกไว้ข้างต้นนะครับ เพื่อเพิ่มคุณสมบัติให้กับตัวละครต่อไป จากนั้นเราก็ต้องนำรูนตัวเนี้ยที่เราได้รับมา ไป อัปเกรดหรือเพิ่มระดับของรูนนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าการอัปเกรดหรืออัประดับของรูนเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไร การอัประดับเลเวลของรูนนั้น เพื่อนๆก็ เข้ามาที่ผังของรูนเดิมนะครับ และจากนั้นก็เลือกมาที่แท็บที่ 5 ก็จะขึ้น มาเป็นหน้าตาที่จะ ทำการอัพ ระดับหรืออัปเกรดรูนนั่นเอง วิธีการก็ง่ายๆนะเพียงแค่เรามีวัตถุดิบ 3 อย่าง นั่นก็คือรูน นะสายม่วง แล้วก็ผลึก สีเหลือง ซึ่งทั้ง 3 อย่างนี้ ก็จะได้รับเป็นรางวัลจากดันเจี้ยนเรือเหาะนั่นเอง เรามาดูหน้าตาของแผนผังในการอัพระดับรูนกันนะ การอัพระดับรูนนั้นมันก็จะมี2แท็บด้วยกันนะในแท็บแรก ก็ จะเป็นการ เพิ่ม EXP ของรูนนั่นเองโดยใช้ทรายม่วงนะครับ ในส่วนแท็บที่2อันเนี้ย มันก็จะเป็นการเพิ่มระดับเลเวลของรูนนะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะเป็น ผลึกสีเหลืองแล้วก็เงินเสรีนะครับ วิธีการอัพ ระดับของรูนนั้น ก็ทำได้ง่ายๆนะ ลำดับแรกเราจะต้องเพิ่มระดับเลเวลของรูนก่อนนะครับโดยมาที่แท็บที่2อันนี้นะ ก็เพิ่มจากเลเวล1ไปเลเวล2เลเวล2ไป3 3ไป4 4ไป5นะ ตัวระดับเลเวลของรูนนี้จะสูงสุดอยู่ที่ระดับเลเวล100นะครับ เรามาลอง อัพกันนะ1ไป2 2ไป3นะครับ เราก็อัพไปเรื่อยๆนะ ผมอัพถึงระดับเลเวล10พอนะครับทีนี้เราก็ มาในแท็บที่1นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม EXP ของรูนนะ นี่ก็จะเป็นการเพิ่ม EXP นะครับ การอัพระดับของรูนใหม่นั้นจนถึงระดับเลเวล100จำเป็นจะต้องใช้อะไรบ้างเท่าไหร่ เพื่อนๆก็สามารถดูตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมจะขึ้นไว้ให้นะ ในส่วนคุณสมบัติของรูนใหม่นั้น มันทำงานอย่างไร เพื่อนๆก็ สามารถติดตามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบเป็น ตัวอย่างให้เพื่อนๆดูละกันนะ คุณสมบัติของรูนอันแรกมันก็จะบอกไว้ว่าเมื่อศัตรูมีระยะห่างมากกว่า 6 เมตร จะ ก่อให้เกิดการสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับตามระดับเลเวลของรูน รูนถัดมานะครับเมื่อ ไม่ทำการโจมตีภายใน3วินาที จะเพิ่มการสร้างความเสียหายในการโจมตีครั้งถัดไปตามระดับของเลเวลรูน รูนต่อมานะครับคุณสมบัติของมันก็จะบอกไว้ว่า เมื่อรับการโจมตี จะมีโอกาส ก่อให้เกิดการสะท้อนการโจมตีจำนวน1ครั้ง โดยการสะท้อนการโจมตีนี้จะคิดจากพลังโจมตีทางกายภาพบวกพลังโจมตีเวทมนต์ แล้วก็คูณ 100% ของ HP ที่เสียไป มันก็จะออกมาเป็น damage ทั้งหมดที่สะท้อนไปยังศัตรูที่โจมตีเรา คุณสมบัติ rune ต่อมานะมันก็จะบอกไว้ว่าเมื่อมีเป้าหมายหนึ่งตัวภายในระยะ 5 เมตร มันก็จะเพิ่มการสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายตัวนั้น rune ต่อมานะครับ ตัวคุณสมบัติมันก็จะบอกไว้ว่า เพิ่มเอฟเฟกต์ของการสูญเสีย HP นะที่เกิดจากการใช้งานจากตัวเราไปยังศัตรูหรือเป้าหมายนั่นเอง ตัวเอฟเฟกต์อันนี้ที่ทำให้เป้าหมายหรือศัตรูสูญเสีย HP นั้น ผมก็ยกตัวอย่างเป็นเอฟเฟกต์ที่ทำให้เป้าหมายหรือศัตรูเกิดสถานะเลือดออกกันนะครับ rune ต่อมานะครับ คุณสมบัติของมันก็จะบอกไว้ว่าเมื่อตัวละครเรามีค่า Attack Speed เท่ากับ 480% แล้วเนี่ย จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของความเร็วการเคลื่อนที่และ Max HP ของตัวละครนั่นเองนะครับ คุณสมบัติของ rune ถัดมานะครับ มันก็จะบอกไว้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายที่ได้รับเป็นการเสีย HP แทนนะโดย HP นี้จะถูกหักออกทุกๆ 3 วินาที คุณสมบัติของ rune ต่อมานะ มันก็จะบอกไว้ว่าเมื่อโจมตีเป้าหมายแล้วเนี่ย มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายที่เป้าหมายได้รับ เป็นโล่ barrier ของตัวละครเรา โดยพลังของโล่ barrier นั้น จะไม่เกิน Max HP ของตัวละคร ซึ่งโล่ดังกล่าวจะคงอยู่เป็นเวลา 2 วินาที rune ต่อมานะครับ คุณสมบัติของมันก็บอกได้ว่า เมื่อ HP ตัวละครต่ำกว่า 50% จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของการลดความเสียหายจาก Final Damage rune ถัดไปนะครับ คุณสมบัติของมันก็จะบอกไว้ว่า เมื่อได้รับความเสียหายเกิน 15% ของ Max HP แล้วเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะใช้ skill Healing Level 10 อัตโนมัติ และเป้าหมายจะไม่สามารถโจมตีได้นะครับ เป็นเวลา 2 วินาที รูนถัดไปนะครับคุณสมบัตินั้นก็จะบอกไว้ว่า ทุกๆ 5 วินาที มันจะทำการฟื้นฟู SP ของตัวละคร และ มีโอกาสที่จะ ไม่ใช้งาน SP เมื่อตัวละครทำการใช้ skill รูนสุดท้ายนะครับคุณสมบัติของรูนอันนี้ก็จะบอกไว้ว่า เมื่อ buff ของตัวละครเรา ถูก dispel หรือยกเลิกจากศัตรู มันจะมีโอกาส ที่ ทำให้ buff ดังกล่าว ไม่ถูก dispel หรือยกเลิกนะครับ การทดสอบเบื้องต้น ของรูนใหม่ที่จะมาพร้อมกับแผ่น Tear of Guardian ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับอีก2รูนนั้น ก็ต้องบอกว่าจะไม่ได้ทดสอบนะ เนื่องจากไม่สามารถ ค้นหาเอฟเฟกต์ของรูนตัวนี้ได้นะครับ จึงไม่ได้ทดสอบให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ